สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันในส่วนของ CRUD Controller นะครับผมในส่วนของ Controller นะครับ EP นี้เราจะใช้ตัว Postman นะครับผมในการทดสอบการยิง Request นะครับผม โอเคเพราะเรายังไม่มีหน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม มาที่โฟลเดอร์ Server นะครับ Controller นะครับผม Category นะครับผมเราจะเริ่มในส่วนตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว C กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปิด root ของเราขึ้นมา root ของเราก็คือตัวนี้ ผมจะเอาไว้ที่ฝั่งซ้าย Controller อยู่ฝั่งขวา root ฝั่งซ้ายเรียกใช้งาน Controller ฝั่งขวาถูกไหมฮะ แต่เดี๋ยวผมขอเรียงใหม่นิดนึงเนาะเป็น CRUD เอาตามนี้ก็ได้ list create read โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของ create กันก่อนนะครับผม เราได้ทำโมเดลกันไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อ EP ที่แล้ว ให้เรา import โมเดลของเราเข้ามานะครับผม ก็ประกาศตัวแปรชื่อเดียวกับที่เรา export เนาะ category จากไหน จากตัว folder model ชื่อไฟล์ category ตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาส่วนของ create กันก่อนนะครับ ในส่วนของ create เดี๋ยวผมจะขอลบทิ้งทั้งหมดก่อนเลย ลบทิ้งก่อนนะครับ เวลาเขียนในส่วนของหลังบ้านกระผมจะพาแนะนำ แบบ try try ดักจับ error กันก่อนนะครับ แล้วก็ catch catch มี error ปีกกาเปิด โอเค จะในลักษณะนี้ตลอดนะครับ ผมจะอยู่ในลักษณะนี้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนในส่วนของ error กันก่อนนะครับ ก็คือจะบล็อกเดิมเลยนะครับ เรียกว่าบล็อกเดิมเลยก็คือ res status ส่งไปบอกหน้าบ้านหน่อย ว่าโอ้ หลังบ้านไม่ไหวแล้วโค้ด error นะครับ status 500 ไปเลยนะครับ ส่งโค้ดอย่างเดียวไม่พอ ไม่พอนะครับผมส่งข้อความไปด้วยใช้อย่างนี้ต่อกันได้เลยนะครับผม send เป็น server error นี่ ส่งไปบอกหน้าบ้านนะครับ จะจริงๆจะ ใช้ข้อความอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเป็น create error อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกนี้เขียนเป็นกลางๆไว้ก่อน ส่วนโค้ดของเราเราจะเขียนใน try นะครับ ใน try ตรงนี้เนาะ รับข้อมูลมาจากหน้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราลอง console log ดูก่อน request body อันนี้คือข้อความที่มาจากหน้าบ้านนะครับผม body นี่เนาะอ่ะข้อความอะไรมาจากหน้าบ้าน ลองเอาแค่นี้ก่อน ลองเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว res send ไปบอก res send ไปบอกหน้าบ้านด้วยว่า create OK สองตัวนะครับผมทดสอบกันก่อนนะครับทดสอบกันก่อน ด้านซ้ายนะครับคือ endpoint ของเราใช่ไหมครับ endpoint นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอา endpoint นี้ไปทดสอบนะครับผมลองดู method post นะครับนี่ตรงนี้นะครับเราจะลองตัวนี้เนาะ ที่เราทำอยู่เนี่ย create เห็นไหมฮะ ใช้ฟังก์ชัน create ด้านขวามือ เราก็เลยจะต้องเป็น method post นะครับผม endpoint นี้นะครับ มาทดสอบกันดู ที่ Postman นะครับที่โปรแกรม Postman method เป็น method post วาง URL นะครับผมทีนี้เราจะลอง send ดู create OK หลังบ้านว่าไง ในหลังบ้าน หลังบ้านก็ console log นี่ไม่มีอะไร แสดงว่าใช้งานได้ใช้งานได้เฮ้ยลองส่งข้อมูลไปสิส่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หัวข้อของ header ในโปรแกรม Postman นะครับเราจะส่งไปเป็นแบบข้อมูลที่เป็น JSON ตรงนี้เราจะต้องเป็น content type value เป็นแบบ ไหน application JSON อันนี้คือ header ต่อไป body นะครับ body เปรียบเสมือนฟอร์มที่อยู่ที่หน้าบ้านที่ React นะครับผม เดี๋ยวเราจะเขียนแบบ raw data ตรงนี้เนาะ raw data คือเขียนเองเลย ชื่อว่า name ผมส่งไปชื่อว่า notebook แล้วกัน ลองส่งไปดู เมื่อกี้นะครับ method post นะครับผม endpoint นี้นะครับผม header นะครับเป็นแบบ JSON ติ๊กถูกให้เรียบร้อย body นะครับผม เป็นข้อมูล JSON นะครับ name แล้วก็ notebook ลองกด send ไปดู หลังบ้านเราสั่งเขา console log ดูใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับ หน้าบ้านเราส่ง ให้มาบอกว่าโอเค หลังบ้านให้แสดงข้อมูลที่ได้รับมา เปิดคอนโซลของหลังบ้าน ไม่ใช่ โอ้โห ไปหมดแล้ว อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ้าว ลองดู ลอง send ดูปาบ หลังบ้านแสดงตัวแปร JSON ของเรา name ข้อมูลโน้ตบุ๊กโอเค แล้ว Postman หน้าบ้านว่ายังไง หน้าบ้านแสดงข้อความว่าโอเค นี่แสดงว่าโอเคนะครับผม โอเค ใช้งานได้ แสดงว่าใช้งานได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนกันต่อนะครับ ให้เราดูข้อมูลนี้ไว้ให้ดีนะครับ จุด name วิธีการเข้าถึงตัวแปร request body นะครับ เราก็จุดตามด้วยชื่อได้เลยนะครับผม ผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ผมไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอเปิด controller ใหญ่ๆ วิธีเข้าถึงตัว name นะครับ จริงๆ เราจะจุด name อย่างนี้ก็ได้นะครับ จุด name อย่างนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้คือวิธีแบบบ้านๆ คือการสร้างทีละตัว ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ได้นะครับ แสดงคำว่า notebook แต่เดี๋ยวเราทำวิธีนี้นะครับผมเราจะใช้คำว่าเราจะประกาศตัวแปรมารับที่ชื่อว่า name เผื่อตัวแปรเรามีเยอะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งสร้าง name password โอ้โห เยอะแยะ เราจะ destructuring มันออกมานะครับผม แบบนี้ ทีนี้วิธีเวลาเรียกใช้เราก็จะเรียกใช้ตัวแปร name นี่เนาะ ผมอาจจะไปช้าหน่อย ค่อยๆ ไปทีละตัวแปรเนาะ เนี่ยได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ได้เหมือนกัน เวลามีข้อมูลมาอีกเป็น password สมมุตินะครับ สมมุติ เราก็เรียกใช้ password อย่างนี้ได้เลย มีกี่ตัวแปรที่ส่งมานะครับ ตัวแปรตรงเนี้ยที่ส่งมาเนี่ยนะครับผม อันนี้สมมุติเนาะ สมมุติ ผมเผื่อท่านที่แบบมาโบกรถขึ้นกลางทางนะครับ เราจะได้ไปด้วยกันนะครับ จะได้มี SA ร่วมกันนะครับผม สมมุติว่าส่งมา 2 อย่างเนาะ ส่งไปปุ๊บ ลองแสดงตรงนี้ลองแสดงว่า password ดู อ่ะ ส่งมาอีก ส่งมาอีก อ่ะ1 2 3 4 5 6 มา โอเคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราส่งมาแต่ name พอนะครับ ส่งมาแต่ name อันนี้คือการ destructuring ข้อมูลออกมาเนาะ อ่ะ เราได้ตัวแปร name ออกมาแล้ว ไม่ console log แล้ว เราจะเซฟแล้วนะครับผม ก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาง่ายๆ สักตัวหนึ่งชื่อว่า category ก็ได้ ชื่ออย่าไปซ้ำกับตัวอื่นนะครับผม เท่ากับ await การจะทำงานกับฐานข้อมูลต้องมี async await เนาะ จะได้แบบรอกันก่อนนะครับ รอฉันด้วยนะครับผม แล้วก็ new category ซึ่งเราได้ import มาแล้ว ถูกไหมฮะ ได้ import มาแล้วด้านบนนะครับผม อ่ะ new อะไร เราจะทำอะไร เราจะ save แล้ว save name จะส่งไป save จุด save โอเคนะครับผม ส่งคำว่า category ที่เราประกาศตัวแปรมารับเนี่ย ไปให้หน้าบ้าน ลองกดส่งมาอีกรอบดูนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม ลองส่งมาดู ไป เมื่อกี้ส่งไปแล้วนะ ลองดูก่อน เฮ้ข้อความตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์ได้ notebook ID created updated เอ๊ะแสดงว่าสร้างเรียบร้อยนะ ถ้าได้ข้อความมาแบบนี้ เอ๊ะ จริงไหมอะจริงไหมจริงไหม ลองไปดูที่ Mongo กัน ที่ฐานข้อมูลของเราเนาะ ยังไม่มีตัว collection table ของ category เลยลอง refresh ดู อ่ะ มาแล้ว ลองกด view ดู โอเค โอ้สงสัยกดมาส่งมา 2 ที โน้ตบุ๊ก อันนี้คือไม่มี อ๋อ โอเค อ่ะ ลองเปลี่ยนดู เป็นคอมพิวเตอร์ดู กดส่งมา ส่งมา send อยู่ไหนอะปึ๊บ คอมพิวเตอร์ ลอง refresh ดู ที่ฐานข้อมูล คอมพิวเตอร์มา โอเค ใช้งานได้ create ใช้งานได้นะครับผม create ใช้งานได้ จบ นะครับผม ต่อไป read เหมือนกัน ลบไปก่อน เดี๋ยวเรา try แล้วก็ catch catch ใน catch มี error error เราก็จะบล็อกเดิมเลยก๊อปมาได้เลยนะครับผมก๊อปมาได้เลย โอเคเนาะเอ๊ะ อันนี้ปีกาอะไร ปีกาอะไรปีกาอะไรเนี่ย ปิดของอันนี้เกินมาตัวหนึ่ง โอเคใช่ไหมเนี่ย โอเคเกินมาหนึ่งตัวเมื่อกี้ถูกต้องแล้วโค้ดเราจะเขียนใน try นะครับผมเดี๋ยวเราก๊อปบล็อกนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยก๊อปก็ได้เนาะ อ่ะพิมพ์ค้นหาก่อนค้นหาread ก่อน read ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ read ต้องเอาไว้ทีหลังไป list ก่อน list ก่อน ขออภัยขออภัยนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวมาเหมือนเดิม hello list อ่ะเป็นข้อความง่ายๆไว้นะครับผมเดี๋ยวขอทำ list ก่อนนะครับผม list คือการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลออกมาให้หมดนะครับขออภัยขออภัยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรา try แล้วเราก็ catch คือดักจับ error เวลามี error เนี่ยโปรแกรมเขาจะได้ไม่ stop npm จะได้ไม่ stop จะได้มาเข้าใน loop catch นะครับผม เราจะให้เขาทำอะไรแล้วก็ res status ก่อนเนาะก๊อปมาเลยไหมก๊อปเลยนะ ก๊อปมาเลยเนาะ มันจะบล็อกนี้แหละนะครับจะบล็อกนี้แหละนะครับแล้วแต่เราเนาะข้อ error แล้วแต่เรา เราจะมาเขียนใน try นะครับ เราก็ประกาศตัวแปรออกมาเหมือนเดิมว่า category เท่ากับ await อย่าลืม await นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อของโมเดลนะครับ category find ค้นหาอะไร เอ๊ะไม่ค้นหาอะไรอะค้นหาทั้งหมดเลย execute แล้วก็ res res คือการจะส่งไปหน้าบ้านแล้ว response แล้วนะครับผม res send category ก็คือตัวแปรด้านบน ลองดู ได้ไหม ผมก็ไม่ชัวร์อ้าวเอ๊ะเอ๊ะผมไม่ชัวร์แล้วใครจะชัวร์นะครับผมลอง method get ดู method get นะครับผม ลองกด send ดู เฮ้ย เข้าท่าอยู่นะ ได้อยู่นะครับผมนี่ ข้อมูลใน MongoDB เราเห็นไหมฮะ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ จบในส่วนของ read ไม่ใช่ read list นะครับผมก็คือ list ข้อมูล โอเค ต่อไปนะครับผม read คือการอ่านข้อมูลเหมือนแบบประมาณว่าในคอมพิวเตอร์ แล้วกดเข้าไปดูในคอมพิวเตอร์หน่อยมีอะไรประมาณนี้นะครับ คือการดู1 record นั่นเองนะครับ โอเค เราก็เหมือนเดิมเมื่อกี้ที่ผมพาพลาดไปมาพาลัดมาเขียนแต่จริงๆก็เขียนได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา เขียนประกาศตัวแปรออกมาเหมือนเดิมนะครับว่า category ก็ได้ เท่ากับ await อย่าลืม await นะครับผมลืมแล้วเนี่ยไม่มาเลยนะ อะไรนะ category นะครับผม เมื่อตอน read เนี่ยเราใช้ไฟล์คือการค้นหาทั้งหมดนะครับผม แต่ทีนี้เราจะค้นหาแค่ record เดียวนะครับ เราก็ใช้ ไฟล์ one มีไหมเนี่ย ใจคอไม่ค่อยดีเลย find find one นะครับผม ค้นหาอะไร วิธี read เนี่ย ข้อมูลที่ส่งมาจากหน้าบ้านเนี่ยเขาจะชื่อว่า parameter นะครับ ผมก็ลืมอันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวประกาศตัวแปรก่อนก็ได้ว่า id นะครับ มารับค่าก่อน id เท่ากับ request ถ้าส่งมาแบบเป็น JSON ธรรมดาคือ body ใช่ไหมครับ แต่ถ้าส่งมากับ URL ด้านบน เขาจะเรียกว่า param request param id เนาะ ถูกไหมเนี่ยนะครับผม ถูกไหมเนี่ย ผมขอปิดตัว Mongo ไว้ก่อนนะครับผม แล้วผมจะขออนุญาตส่งมาดูหน่อยสิ ส่งมาดูหน่อยสิ method อะไรเมื่อกี้ get นี่ method get นี่ read เนี่ย method get นะโอ้ id เนาะ id เนาะ id เอาลอง console log id มาก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆไป ผมเนี่ยค่อยๆไป งงหมดแล้วนะครับผม เอาลองดู อันนี้คือตัวแปรที่จะมาจากหน้าบ้านนะครับผม ที่จะมาตาม URL อ่ะลองซิ ลองซิ ลองส่ง ID นี้มาสิ เอา ID ของโน้ตบุ๊กเนาะ ID ของโน้ตบุ๊กอ่ะส่งมา slash แล้วก็ตามด้วย ID อย่างนี้เลยนะครับ ลอง send ดู เดี๋ยวเปิด command ขึ้นมา ลอง send ดู เฮ้ย ได้นะ เข้าท่าอยู่นะ hello read นี่ไง hello read ตรงนี้นะครับผม อันนี้ console log id ก็คือ ID ที่มาตาม URL โอเค เราได้ ID แล้ว ไม่ต้อง log แล้ว อ่ะ เปิดทำต่อนะครับผม ค้นหา under อะไร อันนี้ค้นหา underscore id เท่ากับอะไร เท่ากับ id res send เหมือนเดิม ส่ง category ไปหน้าบ้าน อ่ะ ลองส่งมาอีกรอบสิ ได้นะ ได้โน้ตบุ๊กนะ นี่คือข้อมูลที่ตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเค read ผ่านนะครับผม ผ่านนะครับ ต่อไปอัปเดต อัปเดตนี่ method put เรียกได้ว่าเหมือนกัน อ่ะ try catch ก่อน try catch ก่อน ถ้าหน้าบ้านกัน then catch เนาะ โอเค ก๊อปมาเลย error เนี่ยก๊อปมาเลยนะครับผม ทำอะไร อัปเดต อัปเดต อัปเดตอะไรเนาะส่งข้อมูลมาเป็น body ใช่ไหมฮะ ส่งข้อมูลมาเป็น body ก็จะเป็น find one and update update category ก็จะเป็น ประกาศตัวแปรมารับเหมือนเดิมนะครับว่า name เท่ากับ request body พูดง่ายๆก็คือส่งข้อมูลมาเหมือนตอน create นั่นแหละนะครับ แต่เป็นข้อมูลใหม่ไง ข้อมูลใหม่ไง อ่ะ เมื่อได้ name มาแล้ว ก็ ประกาศ category เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืม await category พิมพ์ไปก็นึกไปนะครับผม a find one find one and update มีไหม ไม่ขึ้นแนะนำให้ผม ผมไม่ค่อยสบายใจ โอเค find one and update ค้นหา อัปเดตอะไรอย่างนี้เลยดีกว่า update name ได้ไหมอ่ะ ลองส่ง category ไปหน้าบ้านนะครับผม let send category รู้เรื่องนะครับผม รู้เรื่องนะครับ ลองดู อันนี้ route ไม่ได้ดูแล้วเนาะ เดี๋ยวปิดไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ Postman method put URL นี้นะครับ เปลี่ยน method เปลี่ยนนี้ head content type เหมือนเดิม body เราจะ ส่ง คอมพิวเตอร์ 555 ไป แล้วมันจะรู้ได้ยังไงอัปเดตตัวไหน ถูกไหมฮะ ผิดนะดิครับผม เรียกได้ว่าไม่ต้องกดก็รู้ว่าผิดนะครับผม เขาจะไปอัปเดตอะไรอ่ะ ลองดู ลองดู เฮ้ย error เห็นไหม error ข้อความ โอเคนะครับผม อัปเดตนะครับผม ซึ่งจะต้องมีหนึ่งตัวนะครับผม นั่นก็คือ อันนี้คือ body ถูกไหมฮะ จะคล้ายกับตัว read นะครับผม ก็คือประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า id เท่ากับ request param s id ก็คือจะต้องส่ง id ที่เราจะอัปเดตเนี่ยมากับ URL ด้วยนะครับผม จะส่งมากับข้อมูลก็ได้นะครับผม แล้วแต่เรานะครับผม มี 2 อย่าง มี id ที่ส่งมากับ URL จะคล้ายๆตัว read ใช่ไหมฮะ โอเค ตัวนี้คือเหมือนกับ create นะครับ find one and update เนี่ย ค้นหา underscore id เท่ากับ id ก็คือตัวนี้นะครับผม อันนี้คือบล็อกที่ 1 ถูกไหมครับอันนี้คือบล็อกที่ 1 นะครับผม แบบนี้ นี่คือบล็อกที่ 1 นะครับ ต่อไปบล็อกที่ 2 เมื่อค้นหาแล้วจะอัปเดตอะไร นั่นก็คือจะอัปเดต name เท่ากับอะไร เท่ากับ name ตัวแรกก็คือชื่อ field ชื่อที่อยู่ใน mongodb นะครับผม โอเค ปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ส่งนี้ไปหน้าบ้าน ทีนี้การส่งข้อมูลมานะครับผม การส่งข้อมูลมาเราก็จะต้อง method put มี ID ผมกดย้อนกลับเนาะ ผมกดย้อนกลับเอา ID มาด้วย แล้วก็ข้อมูลด้วยเป็นคอมพิวเตอร์ 555 กด send มา เฮ้ย อะไรโน้ตบุ๊กคืออะไร อ๋อ คือข้อมูลเก่า โอเค เขาส่งข้อมูลเก่า แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในอัปเดตนะครับผม ข้อมูลเก่าเขาเป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมฮะ record ที่ 2 นะครับผม เดี๋ยวเราลอง refresh ดูปึ๊บ เป็นคอมพิวเตอร์ 555 โอเค ต่อไปเป็นคอมพิวเตอร์ 666 สิเขาก็จะบอกไงครับว่าคอมพิวเตอร์ 55 ได้อัปเดตแล้วนะ ต่อไปด้านขวามือ โอเค เรียบร้อยในส่วนของการอัปเดตนะครับผม ถ้า Error เดี๋ยวเขาก็จะมาเวอร์ชันนี้ ต่อไป remove เหมือนอัปเดตเลยนะครับผม เหมือนอัปเดตเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม try เดี๋ยวก็ error กันหูตาแตก ก็มี catch catch ก็มี error error ก๊อปได้เลยนะครับบล็อกเดิม ท่านใดแบบเฮ้ยฟิตขยันก็เป็น remove error อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่า error มาจากฟังก์ชันไหนนะครับผมสำหรับการ delete นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมสร้างตัวแปรว่า id เท่ากับ request param id ก็คือส่ง id มากับ URL โอเค ทีนี้เราก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งว่า category เท่ากับ await category ตัวแปรผมลอกด้านบนนะครับ ผมลอกด้านบนนะคืออะไรก็ find one and delete นะครับผม แล้วก็ delete อะไร underscore id เท่ากับ id แล้วก็ let send ออกไปหน้าบ้าน ทำไมต้อง reset ไม่หน้าบ้าน เราจะได้รู้ตอนมี alert มี notification แจ้งเตือนจะได้รู้ว่า อ๋อ ลบ record นี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะลองลบดู คอมพิวเตอร์ 666 เนาะ เราลองเปลี่ยน method เป็น delete ดูนะครับผมเอาลอง delete ลอง send มาเลย 666 เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย หายแล้วนะ record ที่2นี่หายแล้วนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป คอมพิวเตอร์โอ้อยากลบตัวนี้ อยากลบตัวนี้ ชื่อไม่ได้ใส่ เดี๋ยวผมก๊อปปี้มาวาง ก๊อป ID มาเนาะ เอาแต่ ID มา ผมจะลบตัว record แรกเนาะ กด send method อย่าลืมเปลี่ยนนะครับผม หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว โอเค เข้าท่าอยู่นะครับผม เข้าท่าอยู่เนาะ ได้อยู่นะครับผมสำหรับการทำในส่วน CRUD ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ express.js นะครับ remove เรียบร้อย อัปเดตเรียบร้อย ส่งค่าใหม่มานะเดี๋ยวผมขอจัด format นิดนึง โอเค read อ่านข้อมูลเดียว create เพิ่มข้อมูล list ข้อมูลทั้งหมด โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ